เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chok D นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับของแต่งปืน เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ นั่นเองครับผมนี่เลย สำหรับ skin Legendary นะครับทุกคนอ่าก็ไปเช่ากันได้นะครับใครดวงดีก็ไม่เกลือก็ได้ ถาวรกันไปสำหรับพวกเกลือก็ประมาณผมนะครับก็จะเป็นพวกเกลือๆนะครับก็จะได้ แบบเช่ามานะครับอ่าใครดวงดีก็ดวงดีไปใครเกลือก็เกลือไป อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแต่งเป็นสามเซตแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวก็จะรอไปเล่นทั้งสามเซตเลยนะ ก็จะมีเซตติดกล้องเล่นเซตหนึ่งแล้วก็ไม่ติดกล้องเล่นสองเซตนะก็จะเป็นเซต ติด speed แล้วกันนะครับเซตที่สามนะเซตแรกก็จะเป็นเซตมาตรฐานนะคุณนะเซตนี้ก็จะเป็นเซตติดกล้องสำหรับเซตที่สองนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับในการแต่งในเซตที่หนึ่งนะทุกคนก็จะเป็นเซตมาตรฐานนะที่ผมใช้นะก็จะเป็นลำกล้องนะครับก็จะเป็นยี่สิบระยะ damage เลยนะแล้วก็พานท้ายก็เป็นความดีเลย์วิ่งยิงความเร็วเคลื่อนที่นะครับอ่า แล้วก็เลเซอร์นะครับก็จะเป็นความแม่นยำมะเร็งยิงบวกยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ magazine นะก็จะเป็นบวกสิบ magazine แล้วก็บวกยี่สิบห้าเวลา reload นะแล้วก็ ลบบวกลบยี่สิบเวลาเล็งยิงก็ลบสามสิบตัวกระตุกนะทุกคนในการใส่ grip หลังนะอ่าก็ประมาณนี้นะทุกคนในเซตที่หนึ่งนะ มาเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับในเซตที่สองสำหรับเซตติดกล้องนะ เซตนี้ก็ติดกล้องนะลำกล้องก็อันเดิมนะคนแต่ว่ากล้องก็แล้วแต่ทุกคนนะผมใช้เป็นอันแรกเลยแล้วกันแล้วก็ ใต้ลำกล้องใช้เป็นแรงดีดแนวนอนนะทุกคนอันนี้คือสำคัญนะ แล้วก็สิบแม็กอันเดิมนะครับแล้วก็พานท้ายก็อันเดิมนะไอ้ grip grip หลัง grip หลังนะครับก็เป็นอันเดิมนะทุกคน อ่าไอตัวใต้ลำกล้องสำคัญมากนะครับสำหรับ เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ นะครับลดแรงดีดแนวนอนนะครับทุกคนเพราะว่าปืน เอ็ม เอ็กซ์ ไนน์ จะเป็นส่วนมากจะเป็นแรงดีดแนวนอนนะ มาเดี๋ยวมาต่อกันเลยในเซตที่สามเซต speed นะครับทุกคนอ่าก็จะเป็น ปากกระบอกนะก็จะเป็นเก็บเสียงนะทุกคนตัวตัวนี้เลยนะอ่าแล้วก็ลำกล้องผมใช้ตัวเดิมนะ เลเซอร์อะไรก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนผมใช้เป็นอันเดิมหมดเลยนะเพราะว่า ผมจะอิงไว้อัน ของแต่งแบบนี้นะครับเพราะว่ามันแต่งแบบนี้แล้วมันเล่นได้ดีนะครับทุกคนอ่า หรือว่าจะเป็นอันอื่นก็ได้นะทุกคนจะใช้เป็นอันนี้หรือว่าอะไรก็ได้นะแล้วแต่นะคลิปหลังนะ มาเดี๋ยวมาดูกันในเซตแรกนะครับทุกคนในการรีวิว ช่วงทดสอบนะ ดูแรงดีดนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นแรงดีดแนวนอนนะถ้าไม่ใส่ตัวใต้ลำกล้องที่ว่า ลบสามสิบแรงดีดแนวนอนนะมันก็จะดีด ออกเฉียงไปทางขวานะทุกคน แต่ว่าการแต่งแบบนี้ก็จะมีวิธียิงอยู่นะถ้าเรายิงแล้วเราเดินออกขวามันจะ ปืนมันจะดีดมันจะยิงยากนะทุกคน ถ้าเดินออกซ้ายมันจะยิงง่ายนะอ่าเวลายิงให้เดินออกซ้ายนะทุกคนนี่คือเทคนิคนะสำหรับของผมนะครับทุกคนลองเอาไปเล่นกันดูได้นะเห็นไหมครับถ้าออกซ้ายมันจะปืนมันจะดีดไปทางขวานะทุกคน แต่ถ้าเราเดินขวาปืนดีดขวามันก็จะ เราต้องบังคับเข้ามายากนะทุกคนอ่าประมาณนี้ถ้าเดินออกซ้ายนะ ดูได้นะคุณถ้าเดินออกซ้ายนะครับอ่าประมาณนี้นะเห็นไหม อ่าเดินออกซ้ายนะเดินออกซ้ายอ่าแต่ว่า จะโยกก็ได้นะ ผมก็ส่วนมากก็จะติดโยกนะส่วนมากนะ ว่าเล่น พี บี มานะ อ่าประมาณนี้นะทุกคนถ้าเดินออกซ้ายนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูในเซตที่สองสำหรับใส่ใต้ลำกล้องมานะเห็นไหมครับ ตัวใต้กิบกิบหน้านะทุกคนอ่าตัวลบหกสิบสามสิบระยะสามสิบแรงดีดแน่นอนเห็นไหมครับว่าแรงดีดมันจะไม่ค่อยไปทางนู้นมากเห็นไหมเวลาเราควบคุมแล้วก็ควบคุมง่ายกว่าเดิมนะถ้าใส่ตัวนี้นะ ถ้าใครไม่ใส่กล้องก็ก็ได้นะทุกคนเอาเอาใต้ลำกล้องตัวนี้ไปใส่นะ แรงดีดลบแรงดีดแนวนอนตัวนี้มันปืนเราจะไม่สายนะทุกคน เวลายิงมันก็จะยิงง่ายนะ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูในเซตที่หนึ่งเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาไปรีวิวการเล่นให้ดูแล้วกันนะอ่าเดี๋ยวก็มาดู perk นะ perk ก็ใช้ประมาณนี้นะทุกคน ไปเดี๋ยวไปลุยกัน มอนสเตอรี่เรียบร้อย มา เดี๋ยวดูปืนก่อนนะทุกคนปืนเช่านะของผมดวงเกลือจัด นี่ สวยดีสวยมากนะทุกคนถ้าใคร แบบมีตังก็ซื้อซื้อถาวรก็ได้ทุกคนปืนใช้ดีมากนะ mx ไนน์ นะผมก็ใช้อยู่นะปกตินะแต่ว่าผมใช้เป็น skin ม่วงนะ อันนี้ผมก็ไปเช่ามาใช้นะ เปิดไป สองสาม ทีนะแล้วได้เช่าหมดเลย ในกล่องก็เช่าอีกโอ้ เกลือจริง ไปไม่สนลุยเลย ตาแรกของวันนะ อืม เอาไปเด มาเดโอ้ โห พี พี สิบเก้า แพ้เฉย เอ้ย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 เกือบเกือบ หนึ่งก็ยังมีแรงดีดแนวนอนที่เยอะนะผมไม่ได้ใส่ใต้ลำกล้องมานะ ใครอยากได้นิ่งๆก็ไปเซตสองเลยนะทุกคนเซตสองก็จะนิ่งนะจะแรงดีดแนวนอนจะน้อยนะปืดเอ้ยไม่ตาย ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรออืมเพื่อนตาย อืมอืม ไม่ในแรงก็บอทเยอะนะเนี่ย ฟิว ตูมเรียบร้อยโดน ดักเลย ก็ออกมาแต่ทางนี้นะ อืม สู้ชีวิตจริงมา ออกมาดี ออกมาดีเอาไม่ออกลูกปืนหมด เอาลูกปืนหมดเอาฆ่าผมทีเออเรียบร้อยยิงจนลูกปืนหมดเอาจบพอดีนะเธอแรกนะ มาเดี๋ยวมาดูกันในเธอที่สอง อืมอืม เครื่องบินเอ้ายิงหลัง นั่นแน่ไปอยู่ด้านบนอืม อืมดักระเบิดไปที ออกมาเลยอุ้ยโอ้โหอมตะหมดเลยอ่ะ โอ้โหไม่ได้สักตัว เออได้ตัวหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอะไรไม่ได้เลยวะเป็นอมตะกันอยู่เลย อืมอืมได้ไปสอง เออมา มาวัดกันเลยไม่ต้องหลบ วัดกันไปเลย ฟึบไปเผาหน่อยดิ เอาจบจบพอดีอ่ะประมาณนี้นะทุกคนในเซตที่หนึ่ง ปื๊ดสามขีดอยู่อีก มา เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะนี่ประมาณเซตที่หนึ่งก็ประมาณนี้นะทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกันในเซตที่สองนะสำหรับเซตติดกล้องเล่นแล้วก็ใส่ใต้ลำกล้องนะ ปืนเซตนี้ก็จะนิ่งนะทุกคน ก็จะยิงง่ายด้วยนะมา โอ้โหด่านเดิม ด่านเดิมก็ได้ ไป ตอนนี้ไม่มีบอทนะทุกคน ไม่มีบอทให้ยิงแล้วไปไหนกันหมดวะไปเล่นกันอยู่ทางไหน ไม่เจอใครเลย อ๋อมานี่เหรออืม รู้สึกว่าตรงนี้จะมีอ่านี่ไงอยู่นี่เองเมื่อกี้มาได้ไง ไม่ค่อยมีใครเลยว่ะทางนี้เขาเล่นกันทางนู้นนะอืมหุ้ยโอ้ยตาย อันเน่ลงมา อันเน่โอ้ไม่ตายไม่ตายไม่ตายได้ไง เฮ้ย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  มียิงว่ะมียิงว่ะ มียิงมียิงไม่มาเว้ย ไปทางนู้นดีกว่า เฮ้ยติดแก๊สเฮ้ยข้างบนสไนเฮ้ยเอาลงมาเฉยตายดิ ลงมาก็ตายสิครับ ไปไปไปไหนกันหมด โดนควันพิษอีกแล้ว จบไปก่อนตาแรก มาเทิร์นสอง หาใครไม่ค่อยเจอเลยว่ะทุกคนตานี้ เอาเฮ้ยมาไงวะ วาร์ปมามึงโอ้โดนระเบิด โยนแม่นจัด ฮือ ฟึบเฮ้ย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 เอ้ยเอ้ยอ้าว โอ้โดนเคนสี่สี่ว่ะ โดนระเบิดผมไปที ไหนไหน ไหนไหน ไปทางนู้นดีกว่าอ้าว โถ่เอ้ย วิ่งไปทางนึงอ้าว โอ้โหจบไวจัดวิ่งไม่เจอใครเลยอะทุกคน วิ่งไปแจก ประมาณนี้แล้วกันนะครับเซตที่สองนะเพื่อความรวดเร็ว อ่ะเดี๋ยวมาดู สรุปนะครับเซตนี้นะครับจะนิ่งแล้วก็ยิงง่ายนะทุกคนจะถอดกล้องก็ได้นะทุกคนแล้วก็ไปใส่ปากกระบอกหรือว่าใส่เลเซอร์ก็ได้เหมือนกันนะ ถ้าใครไม่อยากติดกล้องนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับในเซตที่สามนะ สำหรับเซต ใส่ปากกระบอกเก็บเสียงนะ เปลี่ยนตัวละครนะเพิ่งได้ตัวละครมาเมื่อกี้จาก Battle Pass นะ นักประดาน้ำโอ้เข้ากับปืนอยู่นะ โอ้โหแล้วด่านเรือพอดี เดี๋ยวลงไปลำไปดำน้ำเล่นมั่งดีกว่านะ <laughs> ดูตัวละครหน่อยนี่ จาก Battle Pass นะทุกคน เลเวลสี่สิบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะสามสิบหรือสี่สิบเนี่ย ฟืบมาไปลุยดีกว่า ปืนสวยจริงๆนะทุกคนโอ้โหอยากได้ถาวรมากเลย แต่ว่า เอาตังค์ไปอัพ เอ เค หนึ่งเจ็ด หมดแล้วนะ ขนาดอัพอัพหมดแล้วได้แค่เวลสามเองนะ เอ เค หนึ่งเจ็ด แพงจัด ไหนวะเอาเอาลนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเข้าร่องพอดีเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะลงมาอยู่ข้างล่างเต็มเลยอือได้ไปหนึ่งคน อ๋อไม่ไหว อยู่กันตรงเต็มเลยว่ะตรงกลางทุกคนเลย เฮ้ยเอ้ยไม่ไปดีกว่าทางนู้นไปทางนี้แหละมาบวกกันเลย มาดิมาดิไหนไหนไหนเซตนี้ก็นิ่งนะทุกคนก็จะยิงง่ายเหมือนกันนะ อ้าวเอาเอาเพื่อน ระเบิดติดเกือบ เขาโยนระเบิดควันวะ มาทางนี้ยิงหลังก่อนเลย เอาลงน้ำ ต้องโหนขึ้นไปใหม่ ฟืบ ฮันแน่ อืมจังหวะไปอ้าว โอ้โห ซี บี อาร์ โฟร์ แรงจัง ระยะไกลนี่ไม่ได้เลยนะ สิบเอ็ดนะเลื่อนรถด่านไกลด้วยนะทุกคน ดูดิ เลื่อนรถสิบเอ็ดอ่ะโอ้โห ยิงไปกี่นัดวะเนี่ยยี่สิบนัดถึงจะตายมั้ง จบไปก่อนนะเดินแรกนะเฮ้ยต่อให้ก่อนต่อให้ก่อนแพ้เฉยเลย เฮ้ยตานี้ไม่ได้แล้วเว้ย ตานี้สงสัยต้อง ระวังหน่อยเอาโอ้โหใครโยนระเบิดควัน เอาโยนปาระเบิดโดนหัวมันเฉยเลือดลดไปสิบห้านะทุกคน อืม เพื่อนโดนระเบิด ขอดักมั่งแล้วกัน เอาเอาเอา เอา เพื่อนยิงตาย เพื่อนยิงตายไปแล้ว ไหน ไปไหน เฮ้ย นั่นไง อืม เดือด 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 เดือดจัด ด่านก็กว้าง หาใครไม่เจอ โอ้โห เหยียบระเบิดพอดีแล้วเปิดปืนไปแล้วด้วย เสียเลย ดีนะ เพิ่งเปิดปืนมานะ เต็มเร็วหน่อย ไหนวะ ไหนวะ อุ้ย ข้อความมา ไปไหนกันหมด ด่านก็กว้าง ไหนวะ อันนั้นไง เออ เอา เฮ้ย เฮ้ย ไหน โอ้โห ตายแล้ว เปิดปืนทุกที ตายทุกที ปืนไฟ ได้ตัวเดียว เอา โยนระเบิดติดอีก อืม ระเบิด ระเบิดใส่ตัวเองอีก โอ้โห เดือดเลย เกือบตายอ่ะ เออ มาดิ เอ้ย โดน โอ้โห ระยะนี้ยังยิงตายยากเลยนะทุกคน คือระยะ damage มันใกล้จริงๆนะ อ้าว เพื่อนยิงไป อ่า เออ ช่วยเพื่อนไป สองตัว เฮ้ย มาอีกเว้ย ขอมั่งดี เออ เอ้ย คะแนนดี คะแนนดี เฮ้ย มาอีกเหรอ เรียบร้อยครับทุกคน พลิกสถานการณ์เกือบแพ้ เพื่อนเอา เอ็ม วี พี ไปเลย แจมแจม อ่ะ ประมาณนี้นะทุกคนในเซตที่สามนะ บอกเลย เอฟ เอ็กซ์ ไนน์ เนี่ย เป็นปืนที่เล่นง่ายเหมือนกันนะทุกคน สำหรับ เอส เอ็ม จี นะ ก็ผ่านแล้วครับทุกคน ก็ใครมีตังก็ซื้อถาวรไว้ได้นะ ไม่แพงนะครับ อ่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ